คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่บอกว่านั่งรถไฟจากวูลองกองมาเที่ยวซิดนีย์นะคะ เรามาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ต่อรถไฟ 2 ครั้งด้วยกันนะคะ ด้านขวามือเป็นสถานีรถไฟนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นท่าเรือซิดนีย์นะคะ ที่เชื่อมต่อเรือเฟอร์รี่เรือข้ามฟากนะคะ อันนี้คือเป็นสถานีของเรือเฟอร์รี่นะคะ บริเวณนี้ก็จะมีทั้งเรือเฟอร์รี่แล้วก็เรือของนักท่องเที่ยวนะคะ ผู้คนก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะวันนี้ อันนี้เป็นเรือที่นำนักท่องเที่ยวเที่ยวบริเวณอ่าวนี้นะคะ เขาก็จะขับเรือไปรอบๆอ่าวนะคะ เสียดายมากเลยค่ะวันนี้บรรยากาศไม่เอื้ออำนวยคือเมฆเยอะมากค่ะทำให้ดูแบบมืดครึ้มนิดนึงนะคะ แสงแดดไม่ค่อยมีนะคะ ถ่ายวิดีโอเลยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away.
They must have some safety.
You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Oh, I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me guess. And now I want you far from close to me. You don't have the time for me.
Dog
I don't have the time.
หลังจากที่เราเก็บภาพเก็บวิดีโอเก็บบรรยากาศบริเวณท่าเรือซิดนีย์แล้วก็บริเวณโอเปร่าเฮาส์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปบริเวณซิดนีย์ฮาร์เบอร์บริดจ์นะคะ แล้วก็ก่อนเดินทางแวะซื้อกาแฟ
And
ขนมรองท้องกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะยังไม่ทานอาหารกลางวันนะคะ เราจะไปทานช่วงบ่ายๆเลยค่ะ เราใช้ระยะเวลาเดินทางจากโอเปร่าเฮาส์ไปสะพานข้างหน้านั่นคือสะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์บริดจ์นะคะ ประมาณ 1 กิโลด้วยกันค่ะ เดินประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือเดินรับชมบรรยากาศรอบๆไปโดยปริยายค่ะ คือบ้านเมืองเขาสวยมากๆเลยค่ะ นี่มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเดินไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อไปลอดตรงใต้สะพานนั่นเองค่ะ
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me guess. And now I want you far from close to me. You don't have the time.
หลังจากที่เราเดินลอดสะพานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เห็นรถบัสนั่นคือรถบัสนำนักท่องเที่ยวเที่ยวรอบซิดนีย์นั่นเองนะคะ เราก็จะเดินเลียบสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อไปร้านอาหารนะคะ ถ้ามองข้างบนสะพานจะเห็นเป็นจุดเล็กๆ หรือจุดดำๆที่คล้ายมดนั่นคือนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวมองเห็นไหมคะตรงสะพานนู้นตรงมุมอะค่ะ นั่นคือนักท่องเที่ยวนะคะ เขาขึ้นไปเดินบนสะพานนะคะ คือระดับที่ระบบความปลอดภัยคือดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาจะมี safety ให้ แล้วก็ข้างล่างที่เห็นเป็นคนเล็กๆเดินนั่นคือนักท่องเที่ยวเขาเดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เขากำลังลงมาค่ะ ยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ